สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องเสี่ยบี้ครับ มาแล้ว เสี่ยบี้มาแล้วครับพี่น้องครับ
เสียงซอดังยังวันนี้ เราเป็นเพลงอีสาน มื้อนี้จะขอแต่งให้ นำมาโทษในหัว ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ขอเชิญชวน มิตรหมอแคนแฟนไก่ ขอให้ได้ม่วนยินเด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
เห็นระบบนาฬิกา แดนเซอร์เก็บได้ แต่ว่าเขาจะมา ฮะ แดนเซอร์เก็บได้
เก็บได้ เขาบอก โอ้ย เอาเลย ขอบคุณมาก ดีเลย
ป้าทำไมเสียงไม่มีเลย ใช่เหรอ ไม่สบายใช่ไหม มียาอยู่นะ ยาชู เดี๋ยวให้นัทหาก่อน นัทก็เป็นไข้เหมือนกัน
ชึบ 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 ชึบ
เจออีกแล้ว
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องแอดลำเพลิน Official ด้วยนะครับ มาติดตามหลายๆ เด้อ สวัสดีครับ
ซอแอน
อะไรก่อน เออ แล้วก็เอามาที่จะพอใจหูดัง
<laughs>
ป้ายมาแล้วค่ะ
ลุกมาลุกเลยมา พอแล้วนะ
โอ้ย พอจะไปกันยังจะทานเนื้อหมูเนาะ ใส่แมสเลยยัง
ฝุ่นมันไหล ฝุ่น ฝุ่น
ยังจื่อได้นะ งานนี้ที่เขาค้อ ลูกสาวมัดไว้
ลูกสาวบอกว่ามันบ่เรียบร้อย เขามัดไว้ ก็เลยเก็บผมไว้ ซักแบบบ่คายผม ฮะ
ซ้อมซ้อม
เสียงไม่มีก็ยังจะแซวสาวอยู่เนาะ
โอ้นายแม่รับบ่ วันนี้นายแม่หลับครับวันนี้นายแม่ หลับแล้ว
ฝุ่นนี่หลายค่ะพี่น้องฝุ่นหลายแฮง
คน ต้องหามาใส่น้ำ
สับใหม่แล้วเฮีย
เวลาหลองค่อย
สับใหม่
ถอดออก
เฮ็ดใหม่ ตาสร้าง ตาสร้าง อาบน้ำทีละ10 บาท อาบน้ำบ่ได้เด้บ่ได้เป็นไข่แตกย้อนอาบน้ำ ยังก็อยาก
ฝุ่นหลายครับพี่น้องครับ ใส่แมสต้องใส่แมสครับ ฝุ่นหลายแฮง จนได้ไอแล้ว มาแล้ว
อุ้ยเขามีขี้ตาเป็นผีเสื้อทุกคน
แล้วเพื่อนอะไรว่าจะเอากับอะไรหลายหัวละใช่ปะเราจะเอาเรื่องหัวละอะไรว่าจะไปดึงเอา
ไปดึงเอาเลยสิลูกได้มาสองตัว
นี่เรามืออาชีพเพราะว่ามืออาชีพ ผีเสื้อตัวนี้ยังหาเรื่องผู้ฝ่ายรักเด้
มาแล้ว
เอาผู้ละตัวตัว แม่ก็ลูก
บ้านจะมาผู้ฝ่ายรักกับ
ตัวให้ อุ้ยอย่าว่าครูเป็นคนขี้รักนะ รอบนี้ครูไม่ได้รัก เขาหลีตนชาติเขาเห็นครูไปรักเอา อีหน่อยๆมัดแขนอีใหญ่ๆมัดหลังเอาลงไป ยังไปยังมาอยู่บัด
เอาที่พ่อยังมาถามข่าวหล่ะลูก
ขาบาดเลยเห็นว่าพ่อขาบาด
ได้บอก
น้อยใจแล้วพอน้อยใจแล้ว
แต่ล่ะพ่อมือว่าอะไรล่ะสิว่าแล้วพ่อกับยางนี้ล่ะ แล้วบ่คิด มือว่าน่ะ ยางลงมาล่ะก็ต้องสิอ้าปากว่าพยางนี้ล่ะจอด
ว่าจูไม่สนใจหลานเนี่ย
พ่อน่ะบ่สนใจหลาน
ทั่วโลกคุยแล้ว ทั่วโลกคุยแล้ว
ทั่วโลกเลย
มื่อนี้พ่อจะเข้าบ้านพี่ดี เพื่อเล่นบ้านฟางพ่อจะต้องเข้าบ้านก่อนยันพ่อเขา
ก็เลยหาทั่วไปจอด
เพื่อนเช้าพ่อจะไปหาน้องฮักแพงเพื่อนเช้า
พ่อมากหลายแล้ว
เอฟซีก่อนเนี่ยจะเฝ้าไปว่าวันที่ทั่ว โลโลโลพ่อ เดี๋ยวคนบอกว่าเข้าใจทุก
ไปเลยนะพ่อ เคลียร์กันเด้อเคลียร์กันเอา
อุ๋งอิงอยู่วงหนึ่ง แกอยู่วงสอง
อ๋อ
ไอ้คนไม่เข้าใจแบบ
จับฟังไปได้ซับจับไปกระเดือก
ไม่ได้สาวดอกแบบ
พักเพลงอะไรอยู่นะพี่ปอมแปม
กูต้องใจที่อยากมาหาเรื่องอ่ะ
อ่า
หรือก็แบบแบบเหมือนเอาแบบพ่อโจเอาอุ๋งอิง มาแข่งกับ แบบมาแข่งกับอุ๋งอิงอ่ะ
อ๋อ
ทั้งที่มัน
ใช่
มันไม่ใช่
มันแข่งกันไม่ได้คนละคน มันคนละเรื่องคนละคน
บอกว่าเป็นแต่เดือดวะเหรอ เป็นแต่พ่อโจเดือดวะ
เมียนค่ะ
เดี๋ยวมืออื่นผู้ใดอยาก ไปเจอกัน9 โมงเช้าที่ YouTube ช่องสาวน้อย อยากคุยอยากเคลียร์
อยากคุยอยากเคลียร์
ผู้ใดข่อยเคลียร์ข่อยจะได้บอกหลายคนอยู่สำหรับคนที่เขามาเราหาเรื่องหรือคิดที่แบบคิดที่ไม่ใช่คิดต่างนะ แต่ว่าคิดที่ในทางที่
ทางลบ คิดลบคิดลบ
ลบๆในทางไม่ดี เจอผมแน่
พวกที่
แต่ว่า
แง่
ผมเข้าใจว่าคนหลาย ๆ คนที่เป็นมึง เพิ่นเข้าใจนะ แต่คนที่ไม่เข้าใจ คนที่อธิบายแล้วเนี่ย มันยังมองเราลบๆมันยังคิดว่าเรานี่ลบๆอยู่เสมอ มันคิดว่าเราจะมันจะลูกทั้งที่มันพ่อกับลูกมันคู่บุญคู่บารมีกันมาอยู่แล้ว
เออ
อาจารย์ยังก็อ่าน
อาจารย์หนาว
ผมยัง
โอ้ยอาจารย์อัน
อาจารย์เนี่ยก็
เฉลิม
อาจารย์
เฉลิมชัย
ฉันคิดว่าเราทุกคนมันต้อง มัน อุ๋งอิงมันก็คือลูกเราอยู่แล้ว เออเราคิดเหมือนผมหรือเปล่าคิดแทนผมได้หรือเปล่าว่าผมจะเปิดอีกวงเนี่ย ถ้ามีอุ๋งอิงสองคนผมจะแบ่งผมไม่หาคนอื่นอีกแล้ว ผมก็จะเอาแค่อุ๋งอิงมาอยู่ตัวนี้อุ๋งอิงหนึ่งอุ๋งอิงสองมาอยู่วงสอง
โอ้ยเหมือนแท้พอโจ
ใช่ไหมล่ะ
เป็นอุ้งอิงหนึ่งอุ้งอิงสองไปเลยให้มันจบจบ
ใช่ไอ้มันจะไม่ต้องหาคนอื่น อันนี้มันมีอุ๋งอิงเดียว อุ๋งอิงเดียวก็ต้องอยู่กับพ่อตรงนี้ แล้วคุณหานายเอกให้ผมได้ไหมล่ะ คุณหาคนที่ดึงคนให้ผมไหมล่ะ แต่ ตอนนี้มันมีไว้อยู่แล้วฮอตดี้ปั๊มแปมเนี่ย
แมน
เออ เอา จากชีวิตรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึก และรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งยอดเยี่ยม ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือ
จากง่ายๆเยอะ
เพชรบ้านแพง
เอามาให้ต่อมาดิ ให้ต่อมาดิ
มันมีอุ๋งอิงเดียวในโลกมันไม่แค่อุ๋งอิงเดียว จะให้พ่อโจทำยังไงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เห็นว่าเหมือนจะพ่อคนนั้นคนนี้จะมาแข่งอุ๋งอิง มันแข่งไม่ได้หรอกอุ๋งอิงมันชนะขาดลอยหมดแล้ว
เออ
เขาลอยตัวแล้ว
อุ๋งอิงเขาโอ้ไม่มีใครมาเทียบกับอุ๋งอิงแล้วตอนนี้นะ แต่เรามันมีอีกหนึ่งวง
ไปเมื่อแทนละ
ใช่ไหมล่ะ
เอากล้องไปลงมาเนี่ยพี่
โอ้
ไปเมื่อย
เอาฝากไลฟ์สดกลุ่มปิด
ว่าไอ้ไหนมันจะมาคอมเมนต์
มีขึ้นครับ
ไอ้นี่มึงเจอกูบล็อกแน่นอน
ออนทัวร์รอบนี้ครับ ลงกรุงเทพฯ ปริมณฑลครับ ฝากไว้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ รอบนี้เด้อ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ